เขาบอกว่าหนูไม่สวยค่ะ
Make it worth my while. Give it to me.
คนป่วย กินข้าวกินยาไปเร็วบ๊ายบาย
อตวปฟก ออนตาหวาน ไปฟิลิปปินส์กัน
ขอบคุณนะปุณ
บ้างไหมคะ พี่ชอบหนู
อะไรอะไร
น่ารักอะ สวัสดีครับ พี่เชอร์ ซูมยังไงอะ
Ada kita masuk tengah senyum manis kecil pipi bikin hati tertarik. Nona itu sungguh manis, bikin saya tertarik. Dia nona aduh mama, ada gadis baju merah bikin saya terpana. Lihat dia senyuman bikin hati tergoda.
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายวันนี้ไอ้
สิหาเจ้าจนคักกะเดาสิเศร้าขมสิฮักจนน้ำอาจลมเพิ่นบ่เฮ็ดมาขายสิดูแลเจ้าจนแก่เฒ่าเป็นตายายสิให้เป็นเจ้านายตลอดชีวิตเลยเด้อสิคุ้มครองเจ้าคักกว่าคนขายประกันการบินไทยกับบ่ปานที่อายฮักเออถ้าโอเคสิส่วนเจ้าไปดินเนอร์ ว่าตั้งแต่ให้มาตาเว้นเด้อถึงอายบ่แม่นทีมอาเวนเจอร์ ก็ฮักเธอสุดหัวใจ
ถนัดเท้าข้างไหน ก็เตะคนได้ทั้งสองข้างเลยอย่าบอ
อยากใส่ข้าวไว้แล้วไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูไปถึงล่างหนึ่งอยากใส่จอแดนมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึง
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ
กูไปนอนโรงแรมกับเมียมึงว่ะ
วันนั้นไม่อยู่ กูก็ไปนอนโรงแรมกับเมียมึงนะ อ้าวนางไม่อยู่เนี่ย
เมียมึงบอกเงินทองไม่เอาทั้งสิ้นให้กูนอนดินทั้งคืนว่ะ ซาดิส
เมียมึงก็เหมือนกัน
ไง
เงินทองนั้นไม่สำคัญบอกเอาความมันเป็นที่ตั้งว่า
เป็นไงเมียเราสองคน
เมียพวกมึงสองคนละเป็นคนดอกทอง
Three, two, one, go.
ตะเพนเป็นเมียเราต้องอดทน
จริงๆ ไม่ติงนัง ตังนิงชะเฮิงเอิงเอย เวรี่กู๊ด อืม
ตู้หู คนนั้นก็นางฟ้า คนนี้ก็นางฟ้า คนนั้นก็นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้า
I, mm, mm, ice, step down near the ice. Stop some bust, some bust, some bust, some but the spice. Wait, mm, mm, I, not on the back is price. Mm, stop.
Он опять читает про такой он пиздат.
Ага,
Damn, Cali, damn, Cali.
Bad bitch, she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry Fango. One phone move.
Like a river, like a, like a, like a river.
ลูกผู้ใดสั่งมางามแท้น้อ ลูกผู้ใดสั่งมางามกะดอ คนงามนอ
เป็นของฉัน
ไม่เขาเป็นของฉัน
เขาเป็นของฉัน
เขาเป็นของฉัน ฉันเลี้ยงของฉันมา
เขาเป็นลูกฉันฉันคลอดออกมานะ
เขาเป็นของเธอคนเดียวจ้ะเบบี
เธอไม่เอาไปไม่ได้
Get off my car!
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ เอ๋อทำไมเป็นเรานะอ้าว
ครูปิ๋มจงเจริญ
حضل أحبك حضل أحبك.
웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘셋 Ha, how you like
A is for B is for
มอนทิวดอเราอยากไปสวนสนุก เฮ้ยแต่สวนสนุกมันอันตรายมากเลยนะ เดี๋ยวมันก็มีไอ้นู่นนี่นั่นคนนั้นคนนั้นแต่ว่าอยากไปอะ ไปหน่อยไปสวนสนุกอะ ไปก็ได้แบบนี้นะ ไป
เห็นหน้าเธอก็แบบว่าทนไม่ไหวจะเดินเข้าไปแต่บอกว่ารักแค่เธอ
เพียงเธอไป ทำให้ใจของผมละลาย Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกับ
เสียงเพลงดังตะดือดือดือ
เข้ามาจึบจึบตะดือดือดือ นับหนึ่งสองสามมันก็
就这般望着你，难免我愁，求求你，我情要莲花草，沉沉荡悠悠，你呀你懂我心，放算我眼。
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ.
ว่าอะไรนะ
หนูไม่แพ้แล้ว
ได้เหรอ ขอป๊าป๊ายัง
ดิยังไม่ขอเลยอ่ะ
แล้ว
พูดอะไร
แล้วป๊าป๊าจะให้เหรอ
พูดอะไร เยอะ
แล้วป๊าป๊าจะให้มีแฟนเหรอ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เยอะเยอะ
ป๊าป๊าดุอ่ะ
ป๊าป๊าดุ
มีแฟนได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ดุ
เจอดุเหรอ
มาดูแมวที่ห้องเราไหม
กี่โมงอะ
ตีสอง
แมวเธอยังไม่นอนเหรอ
ยังไม่นอนแต่ผัวเธอน่าจะนอนแล้วเธอมาได้เลยตีสอง
เป็นเมียเราต้องอดทน
ถ้าเขาทำให้เสียใจมารักกับเด็กช่างไหมจริงใจกว่าเยอะ
แต่ดีรักทุกคนค่ะ
Good girl
ดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุกออกไปสั่นละ
หลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิวขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
สิถูก
โอ้ยมันสิสูดจังไหนล่ะหนู
แหมฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
ไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
อ่ะโอเค
ห้าสี่สามสองอืมตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า อืม แล้วทำไมมันต้องอื้อผมกูด้วย ถามหน่อย อยู่ดีๆมันก็
พบกับดิฉัน ปัญชรีสิริวัฒนชัยฉัตรบริรักษ์ กับกระแสข่าวเช้านี้ค่ะวันนี้รายงานจากภูทับเบิกค่ะ ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้นะคะมีการจับกุมค่ะ คณะละครสัตว์นะคะที่ลักลอบขนกัญชาหนักประมาณสี่ตันค่ะซึ่งจะลักลอบไปขายยังเมืองติฮวาน่าประเทศเม็กซิโกค่ะซึ่งหลังจากจับกุมนะคะขณะนี้ได้ทำการจำคุกช้างเจ็ดเดือน เสือดาวสิบหกเดือนและลิงแสมอีกท่านละสิบหกเดือนสำหรับกวางและนกเพนกวินนะคะยังรอลงอาญาหนึ่งปีค่ะ หมดเวลาของดิฉันแล้วต่อไปพบกับข่าวสั้นค่ะ สวัสดีครับข่าวสั้นวันนี้ ญี่ปุ่นอพยพหนีไต้ฝุ่นสวัสดีครับ เหรอสั้นไหมเหรอ